สวัสดีครับวันนี้วันที่ 7 มกราคม 2565 นะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดตแล้วก็แบ่งปันข้อมูลที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับในวันนี้นะมีแหล่งข่าวนะครับจากกระทรวงการคลังนิดหนึ่งครับว่าเปิดเผยว่านะครับในส่วนของความคืบหน้าสำหรับนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในวันที่ 5 มกราคมล่าสุดที่ผ่านมานี้นะทางด้านของนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับเขามีพิจารณาในระยะที่4นะครับมี2โครงการคู่ขนานนะโครงการแรกก็คือโครงการคนละครึ่งเฟส 4 อันนี้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาแบ่งปันข้อมูลกันนะว่าอย่างไรนะครับซึ่งตามข้อมูลเนี่ยรับทราบอยู่แล้วนะครับว่าเริ่มวันที่ 1 มีนาคมนะครับแล้วก็ไปถึงเดือนเมษายนแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็น่าสนใจเขาเรียกว่ากลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่นะครับรวมไปถึงผู้ที่ใช้ผ่านบัตรประชาชนก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วกลุ่มนี้เนี่ยนะฮะมีการพิจารณาไหมนะครับอันนี้มีข้อมูลมาในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังนิดนึงสำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อเฟส2ผู้ที่ใช้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับรวมไปถึงผู้ที่ใช้ผ่านบัตรประชาชนด้วยนะครับอันนี้ก็มีแนวโน้มนะเดี๋ยวมาดูมาลุ้นกันว่าเป็นอย่างไรนะครับก่อนที่เราไปดูรายละเอียดนะครับข้อมูลนะฮะก็มีสิ่งที่น่าสนใจในวันนี้ตามที่หลายท่านติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับว่าวันที่ 7 มกราคม 2565 นี้มีการโอนเงินนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในประกันสังคมนะครับมาตรา 33 39 แล้วก็ 40 ตามลำดับนะครับแล้วก็อยู่ในอาชีพกลางคืนนะครับมีการเยียวยา 1 เดือนซึ่งวันนี้ครับผมมีการโอนเงินนะครับผมครั้งที่2ซึ่งจริงๆเนี่ยได้คนละ1เดือนคือ 5,000 บาทอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสำหรับรายท่านที่อาจจะเพิ่งยื่นเอกสารต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้มีการโอนเงินให้มีเวลาของธนาคารแต่ละธนาคารมาแบ่งปันกันนะฮะจริงๆก็น่าจะเข้าเรียบร้อยแล้วนะถ้าใครเข้าแล้วก็มาพิมพ์แบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะเราเริ่มจากในเรื่องของช่วงตีหนึ่งนะครับธนาคารที่โอนเนี่ยฮะก็จะเป็นธนาคารออมสินโอนช่วงประมาณตีหนึ่งนะประมาณตีหนึ่งครึ่งนะครับหรือตีหนึ่งสามสิบห้านาทีเนี่ยนะครับก็เป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูนะว่าเข้าหรือไม่อย่างไรประมาณตีสามเนี่ยนะครับก็2ธนาคารครับธนาคารกรุงไทยแล้วก็ธนาคารกรุงเทพนะครับช่วงประมาณตีสามนะส่วนตีสี่นะครับก็จะมีธนาคารไทยพาณิชย์นะฮะก็จะโอนเข้าให้รวมไปถึงตีสี่ครึ่งนะครับก็เป็นธนาคารของธกส.นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของรูปแบบนะครับของการโอนเวลาการโอนของแต่ละธนาคารก็ไม่เท่ากันนะเอาละนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ยินดีด้วยสำหรับใครที่ได้รับเงินนะฮะในวันนี้นะครับของเงินเยียวยาประกันสังคมนะครับของอาชีพกลางคืนนะครับก็ว่าอย่างนั้นนะครับในส่วนของ 13 จังหวัดที่เป็นกลุ่มตกหล่นเนี่ยก็จะมีรอบของการโอนเงินเยียวยาต่อเนื่องทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับยังไงหลายท่านที่นะครับผมอยู่ในส่วนของการตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับก็อย่าลืมตรวจสอบตรวจเช็คเรื่องของการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนให้พร้อมแล้วก็รอในเรื่องของการโอนเงินเข้านะครับก็แสดงความดีใจล่วงหน้าแล้วกันนะเอาละเรากลับมาสู่ไฮไลท์ของวันนี้เรื่องของนะครับเกี่ยวกับการขยายหรือลุ้นในเรื่องของกระทรวงการคลังเปิดในเรื่องของโครงการเพิ่มกำลังซื้อเฟส2นะครับขออนุญาตแบ่งปันเท้าความนิดนึงสำหรับโครงการเพิ่มกำลังซื้อนะครับที่มีการให้สำหรับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรประชาชนแล้วก็กลุ่มผู้ที่ใช้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยนะครับในปีที่แล้วเนี่ยในส่วนของโครงการนี้นะครับก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อเนี่ยนะครับผมก็แบ่งเป็น2ช่วงใช่ไหมครับในส่วนของปีที่แล้วที่เกิดขึ้นวัตถุประสงค์ก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเพื่อเพิ่มกำลังซื้อนะครับก็เป็นโครงการที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วนะครับเขาแบ่งเป็น2ช่วงนะปีที่แล้วเนี่ยก็คือเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมเนี่ยก็มีการโอนเข้าให้นะครับ200 บาทต่อคนต่อเดือนสิทธิ์ไม่สะสมนะครับนะก็ใช้ไม่หมดในเดือนนั้นก็ถูกตัดไปนะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมเนี่ยเขาเพิ่มมาเป็น500 บาทต่อคนต่อเดือนนะครับลักษณะเหมือนกันนี่คือในลักษณะของเฟส1แล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกนี่คือเป็นลักษณะของสิ่งที่เกิดขึ้นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยถ้าเราดูนะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็อยู่ที่ประมาณ 13.6 ล้านคนนะผู้ที่ถือบัตรประชาชนก็ประมาณ 2.5 ล้านคนนะครับนี่คือลักษณะนะที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วส่วนปีนี้หลายท่านก็สอบถามมานะครับว่าเอ๊ะในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อเนี่ยจะมีไหมเฟส2อันนี้ก็น่าสนใจเพราะว่าในส่วนของแหล่งข้อมูลก็บอกว่ามีแนวโน้มครับผมในเรื่องของการพิจารณาจากกระทรวงการคลังเรื่องของเพิ่มกำลังซื้อเฟส2นะครับซึ่งก็เป็นอีกกลุ่มใหญ่ๆแล้วกันเนาะนะครับนะเพราะว่าในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟส4นะครับมีแน่นอนครับจะเริ่มก็คือช่วงเดือนมีนาคมนะครับถึงเมษายนนี่คือในเรื่องของกรอบเวลาโครงการนะครับคนละครึ่งเฟส4นะครับโดยลักษณะของโครงการคนละครึ่งเฟส4เนี่ยนะครับแบ่งเป็น3กลุ่มใหญ่ๆนะครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ที่ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส3มาแล้วกลุ่มนี้เนี่ยไม่ต้องทำอะไรรอกดยืนยันผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับว่าท่านจะใช้ต่อนะในเฟส4นะครับผมง่ายๆแค่นี้เลยนะเนื่องจากอำนวยความสะดวกให้แต่สิ่งที่ท่านจะต้องทำสำหรับคนที่ใช้งานหรือใช้สิทธิ์เฟส3มาแล้วเนี่ยท่านจะต้องอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังของท่านให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่อันนี้ก็สิ่งที่ควรทราบแล้วก็เป็นไฮไลท์สำคัญที่จะต้องเตรียมพร้อมไว้ ในเรื่องของการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันใหม่นะนี่คือสำหรับคนที่ใช้เฟส3มาแล้วนะครับกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่นะครับถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เนี่ยนะครับท่านจะต้องเอาบัตรไปคืนถูกไหมฮะแล้วก็ขอสละสิทธิ์นะครับเพื่อจะขอใช้โครงการคนละครึ่งนะครับก็มาลงทะเบียนประมาณนี้อันนี้กรณีที่ท่านเคยนะครับใช้โครงการเพิ่มกำลังซื้อผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับผมเผื่อจะเปลี่ยนใจมาใช้โครงการคนละครึ่งนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ไม่เคยได้ลงทะเบียนเลยคือกลุ่มใหม่แล้วกันนะท่านก็จะต้องนะครับมีการลงทะเบียนอันนี้ก็น่าจะเปิดช่วงประมาณปลายเดือนหน้าก็คือปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่ www.konlakhrueng.com เหมือนเดิมนะครับส่วนลักษณะวิธีการนะครับท่านเดี๋ยวลองดูใกล้ๆทีนึงก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าวิธีการลงทะเบียนสำหรับนะครับคนใหม่ที่ต้องการนะครับในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟส 4มีวิธีการอย่างไรนะครับเหมือนเดิมไหมหรือจุดไหนที่เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าลักษณะคงไม่น่าจะต่างจากนะครับใน format หรือรูปแบบของการนะครับลงทะเบียนในโครงการครึ่งเฟส3นะภาพประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของสิทธิต่อวันหรือเขาเรียกว่าจำนวนวงเงินเนี่ยนะครับของโครงการครึ่งเฟส4อันนี้ก็ต้องรอครม.อนุมัตินะครับว่าจะเป็นเท่าไหร่อย่างไรนะครับเนื่องจากข้อมูลยังไม่ได้มีระบุชัดเจนนะอันนี้คือเรื่องของนะครับโครงการคนละครึ่งเฟส4นะครับชัดเจนในเรื่องของกรอบเวลาอยู่แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับผมที่เป็นคู่ขนานอย่างที่หลายท่านติดตามเขาเรียกว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อเฟส2อันนี้ก็น่าสนใจนะครับนะเป็นข้อมูลที่หลายท่านติดตามมาไหมมีหรือไม่นะครับถ้ามีโครงการคนละครึ่งเฟส4แล้วอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะต้องอย่างไรเขาจะต้องไปใช้โครงการไหนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ข้อมูลจากนะครับนะแหล่งข่าวแบ่งปันมาว่าเดี๋ยวรอดูนะครับว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อเฟส2มาหรือไม่อย่างไรจะให้จำนวนเงินต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะครับในเรื่องของการเพิ่มกำลังซื้อเฟส2นี้นะครับเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อนะข้อมูลนี้เดี๋ยวติดตามข้อมูลกันว่ามีความคืบหน้ารูปแบบไหนอย่างไรก็จะรีบมาอธิบายแล้วก็แบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านได้รับทราบนะสำหรับใครที่รอลุ้นกันต่อว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อเฟส2เนี่ยนะครับจะเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนะครับผมเอาละนะครับก็เป็นข้อมูลที่มาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบกันประมาณนี้ครับและถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ